เดี๋ยวหมอฉันไปจัดการให้เพคะ
พูดดีๆนะเผื่อแขกบ้านแขกเมืองเข้ามา
โอ้ปวดอึเว้ย
งานที่แล้วสองนอล่อกูสะน่วมเลย เป็นเพราะมึงคนเดียวอีขี้ขังคาก
โอ้กินเยอะไปเมื่อกี้มันมันวางฉากปวดอึเว้ย โอ้ยแล้วพูดจริง
ลิเกบ้าอะไรนั่งขี้หน้าโลง มึงไปใหญ่แล้ว
พูดจริง เฮ้ย
ฮิฮิ
ฮิฮิ
ฮิฮิ มึงเป็นใคร มาทำอะไรล่ะ
กูชื่อดำดง กูมาตามหาแฟน
เอาปั๊บปั๊บปะรับละปั๊บปั๊บปะรับละปั๊บปั๊บปะรับเอาปั๊บปั๊บปั๊บฮิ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 วูวีวูวีวูวีวู
นี่ฮูยฮูฮาพ่อมึงนี่
ถีบไม่เกรงใจเขาบนหัวกูเลย
กูมาเล่นลิเกกูให้มาร้องเพลงอีหาเอา
นึกถึงความหลังมาครั้งอดีตแล้วไงที่เราร้องอาเกะด้วยกันนะ
เดี๋ยวกูซัดหน้ามึงนะ
มึงโหดมาจากไหนเนี่ย ทำอะไรกู
มึงมานี่ทีอีอ้วน
มึงจะทำไมกูให้อีแฮะ มึงเป็นไงเนี่ยฮะ
มึงเป็นใครไม่สำคัญกูไม่จำเป็นต้องบอกคนอย่างมึงนะอีแมป
ฮะ ทำไมมึงบอกกูไม่ได้ให้อีตาตา
ไปหอยห่างไปอีบันลมไป พองเป็นบันลมเลยนับวันน่ะ
เดี๋ยวกูจะปล่อยลมใส่หน้ามึงเหรอฮะ อ๋อเชื่อทำได้คันวะ เอาใช่ไหม เอาไม้มาสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่เยฮู ไม่เย ไม่เยฮู ไม่เย ไม่หักขาหู ไม่หักขา
ดาน ลองไปทั่วทิศทั่วแดนนี่นี่